มอส่งสิ่งนะเอกส่งมืองคเอาไปครับเอาใหมครับโควสักแกนครับผม 啊。Huh? อูครับจู่แล้วครับอยูรถอูทางอยู่ัดดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมามาดูรอยห้าครับผมเอ๊ เป็นจังไง,งตืองต้อทาของสอไปครับผมนะวนะ่าตัวัูดูดูดูชัวยหน่อวออวตัวก็ โอ้สีหลงข้างๆมีนะครับผมในลำที่สองกะที่ผมพี่มือจุดาลงศิลนะครับเรียกว่าถ่ายรถเครื่องแล้วเนี่ยนะผมซื้อมาใหม่ปั่นหมยเฮ้ยร่าหัวด่วาหวัว